สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีกุมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคมถึง 21 กุมภาพันธ์ เข้าสู่ ดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือส่งดาวส่งของขวัญต่างๆนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอในช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าทางด้านไพ่ทาโร่ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้าง ขอ Happy Birthday นะคะ ชาวลัคนาและราศีกุมทุกๆท่านนะคะ ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ ขอให้เป็นปีอายุเดือนเกิดนะคะ ที่ แจ่มใสที่เบิกบานนะ มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ เริ่มต้นรอบอายุใหม่ด้วย ความสุขสมหวังทุกประการ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมใจปรารถนา เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ อยากได้อะไรก็ตั้งจิตอธิษฐานเอานะ แม่หมอก็ขอให้ทุกๆท่าน ได้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ชาวลัคนาและราศีกุม นะพรังพ้องไปด้วยกัลยาณมิตรรายล้อมรอบตัว ตลอดไปนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ ชาวลัคนาและราศีกุมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในเดือนนี้นะของชาวลัคนาและราศีกุมนะคะ มีไพ่ Major Arcana มาก็ ค่อนข้างพอสมควรนะคะ ใบแรกนะคะจะเป็น High Priestess นะคะ ใบที่ 2 เป็น The Tower นะคะ ใบที่ 3 เป็น The Strength นะคะ และใบที่ 4 นะ เป็น The Empress นั่นเองนะ ก็บอกได้เลยว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีกุมนะคะ หลายๆอย่างเนี่ย จากที่เป็นคนเก็บตัวนะคะ ในเดือนนี้ก็ อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงนะ อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ออกมาเป็นคนที่ พบเจอ ผู้คนมากขึ้นนะคะ และ เรียกว่า มีกิจกรรม activity ที่มากขึ้นนั่นเอง นะ หลายๆอย่างเนี่ย จะกลายไปเป็นผู้สนับสนุนเป็นที่ปรึกษานะคะ บางท่านเนี่ยถ้า extrovert อยู่แล้วก็อยู่ดีๆก็ต้องมาแบบเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านนะ ไม่อยากยุ่งวงสังคมกับใครก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เหมือนเรียกว่าเปลี่ยนแปลงอิริยาบถอยู่กับ ตัวเองอยู่กับสิ่งที่ตัวเองรักมากขึ้นนะคะท่านไหนที่ไปเรียนนะไปศึกษาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับจิตวิทยานะคะเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกภายในต่างๆเนี่ยก็ ในเดือนนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าคุณจะได้เอามาทดสอบทดลองใช้แล้วนะ มาเริ่มช่วยเหลือผู้คนแล้วนะคะนำมาเป็นผู้สนับสนุนคอยดูแลช่วยเหลือผู้คนนั่นเองโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่ในบ้านของตัวเองนะคะคุณพ่อคุณแม่ของคุณนะ ในเดือนนี้เรื่องการงานของชาวลัคนาและราศีกุมนะคะ เป็นอะไรที่ ออกมาด้วยดีนะเพราะว่าไพ่แทนตัวคุณนะคะ เป็น6ถ้วยนะคะในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีกุมเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนไหวง่ายนะ ใจดีเป็นพิเศษนะคะและมีความสุขในการที่จะระลึก ถึงเรื่องราวเก่าๆความทรงจำเก่าๆ ที่ดีนะมากเลย อาจจะแบบอยู่ดีๆนะคะ คิดถึงเพื่อนที่เคยทำงานด้วยกันที่ทำงานแรกแบบนี้นะคะและได้รับการติดต่อจากเขากลับมานะมาทั้ง1ถ้วยมาทั้ง1เหรียญนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นรักแรกพบของคุณนะคะในที่ทำงานเก่าในสมัยเรียน แบบนี้นะคะคนที่มีความทรงจำดีๆร่วมกันกับคุณเนี่ยเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งนะงานนะคะคุณจะได้รับมอบหมายงานใหม่เป็นงานที่ทำเงินให้คุณได้ดีและเป็นงานที่คุณชอบคุณรักคุณมีความสุขงานครั้งนี้มาแบบปุ๊บปั๊บไม่ทันตั้งตัวด้วยนะเป็นสิ่งที่ ผู้ใหญ่ นะคะมอบหมายมาให้นะเนี่ย จากความขยัน ความสามารถของตัวคุณเองนะคะคุณมีความเพียบพร้อมที่จะดูแลได้แล้วอ่ะ เขาก็เลยแบบว่า ส่งให้คุณมารับผิดชอบงานตรงนี้นะคะโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามสื่อออนไลน์นะคะความสวยความงามสื่อออนไลน์อาหารการกินต่างๆนะแม้กระทั่ง ถ้าท่านไหนทำงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลนะคะช่วยเหลือผู้อื่นนะในสภาวะร่างกายหรือจิตใจหรือแม้กระทั่งงานโรงพยาบาลงานโรงแรมนะคะคุณก็จะได้รับตำแหน่งที่มากขึ้นกว่าเดิมนะงานนี้บอกได้เลยว่าทำแล้วดีกับตัวคุณนะคะแต่ถ้าเกิดว่า ลงทุนอะไรนะคะในเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ เผลอทำอะไรที่มันเกินตัวนะคะงานตรงนี้เนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทำแล้วอ่ะ มันเกินความสามารถอ่ะต้องกล้าที่จะปฏิเสธหน่อยหรือหานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคนที่มีความรู้นะ คอยมาเป็นที่ปรึกษาให้คุณนะคะเพื่อที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาไปนะ บอกได้ว่าเดือนนี้นะไม่สามารถทำงานคนเดียวได้นะคะแต่พอมาทำงานร่วมกันเนี่ยก็บอกได้เลยว่า 5 ดาบอะ ขอโทษค่ะ5ไม้เท้านะคะ Five of Wands มันจะมีความขัดแย้งทางความคิด นะแต่ก็ต้องทำด้วยกันนะคะบางทีการที่มีคนแย้งให้เรา ได้รู้ว่า ความเห็นเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถูกซะทีเดียวนะคะ ให้เราได้เห็นว่ามันควรที่จะมองหลายๆแง่เนี่ยมันจะทำให้เราทำงานได้ perfect และสมบูรณ์มากขึ้น นะ เนี่ย งานมีอัศวิน ถ้วยนะคะ Knight of Cup มาด้วยก็บอกได้เลยว่าคนพร้อมจะช่วยเหลือให้คุณเยอะนะเพียงแต่ว่าตัวคุณน่ะ เลือกที่จะทำหรือเปล่านะคะเลือกที่จะขอความช่วยเหลือเขาไหมงานสื่อออนไลน์เนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าคุณทำงานนะ แล้วคุณยังรู้สึกว่าลูกค้าคุณเข้ามาไม่เยอะนะคะหรือไม่เป็นที่รู้จักนะ แนะนำนะคะเดือนนี้ทำคอนเทนต์ดีๆ เขียนไปเลยนะคะเป็นองค์ความรู้ต่างๆของคุณเขียนไปการดูแลสุขภาพการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ งานของคุณเนี่ยแต่ให้เขียนเป็นในแบบของคุณ นึกออกไหมคะเขียนออกมาเป็นรูปแบบของคุณที่ไม่ได้อิงวิชาการจ๋าแต่เป็นการย่อยออกมาให้เข้าใจง่ายและทำให้ผู้คนที่เข้ามารับ ข่าวสารจากตัวคุณอ่านเรื่องราวของตัวคุณเนี่ย ได้รับรู้สิ่งที่คุณต้องการสื่อนะคะบอกได้เลยว่างานคุณจะปังมากนะ Tower ติด Empress นะคะ Tower ติด6ถ้วย Tower ติดอัศวินขอโทษค่ะราชินีไม้เท้าเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเดือนนี้ชาวลัคนาราศีกุมคุณ แทบไม่มีวันหยุดอะ คุณขยันมากนะคะและบางท่านเนี่ยได้ทำตามความฝันในเดือนนี้ด้วยนะ สิ่งที่คุณฝันเอาไว้วาดฝันเอาไว้ในวัยเด็กว่า อยากจะเป็นอาชีพนี้อยากจะทำเรื่องราวแบบนี้นะคะบางท่านก็อยากจะเป็นนักวาดรูปนะคะขายรูปของตัวเองขายผลงานของตัวเองหรืออยากจะทำอาหารเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองอะไรต่างๆก็ตามเนี่ย นักเขียนนักพูด สิ่งที่คุณฝันในวัยเด็กอะเดือนนี้มีโอกาสได้ทำสูงมากๆเพียงแต่ว่าความที่มันเป็น Strength มาด้วยเนี่ยต้องระมัดระวังว่า คุณจะทำอะไรที่มันเกินตัวนะคะแล้วก็ มีความคาดหวังสูงจน เครียด นะเครียดลงกระเพาะได้นะคะไม่เป็นอัน ทำอะไรได้นั่นเองนะคะดังนั้นแล้วในเรื่องงานก็บอกได้ว่าดีนะคะเพียงแค่ต้องระมัดระวังเรื่องความเครียดของคุณนะที่จุกจิกยิบย่อยและความ perfect ที่มันมากเกินไป เนี่ย Strength มาคู่อัศวิน ขอโทษค่ะ ราชินีไม้เท้าความ perfect ต้องมีนะสมบูรณ์แบบต้องมามันจะทำให้แบบ คุณเครียดมากเกินนะมาตรฐานคุณมันสูง นะคะจนแทนที่คุณจะทำทุกอย่างได้สบายๆชิลๆก็ เหนื่อยแทนนะ เดือนนี้ในเรื่องการเงินของชาวลัคนาและราศีกุมนะ แม่หมอบอกได้ว่าดีใจด้วยนะคะบางท่านเนี่ย มีโอกาสนะ ได้โชคก้อนโตนะคะ ถูกหวยนะหรือได้รับ มรดกนะคะเงินจากการที่คุณได้เคยลงทุนไว้เป็นผลตอบแทนได้กลับมาเป็นก้อนใหญ่ นะก้อนใหญ่ในแบบที่คุณพอใจเพราะความที่มันมี1เหรียญ มาคู่กับ1ถ้วยนะคะสิ่งที่คุณได้เคยช่วยเหลือผู้อื่นไว้เนี่ยไม่รู้หรอกว่าคุณเคยช่วยเหลือเขาในเรื่องอะไรมาในช่วงที่เขาทุกข์ยาก ลำบากกายลำบากใจ นะ เดือนนี้คุณจะได้รับผลตอบแทนกลับมานะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขบางท่านอาจจะได้เป็นเงินทองบางท่านก็จะได้เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึก ได้มาแล้วแล้วเติมเต็มความสุขให้ตัวคุณจนล้นปรี่ออกมาได้นั่นเอง นะเดือนนี้นะคะเรื่องการเงินอะ ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะยังไงเงินของคุณอะเข้ามาได้ดีได้เยอะเพียงแต่ว่าเวลาคุณใช้จ่ายมันมี Tower มานะการลงทุนอะไรนะคะดูให้ดีดูให้รอบคอบก่อนอย่างที่บอกว่า เรามาระวังการ มั่นใจในตัวเองมากเกินไปและยึดติดในความคิดของตัวเองมากเกินไปนะคะใช้เงินในการแก้ปัญหาเนี่ย นะเชื่อว่ามันดีมันทำกำไรได้แน่นอนไม่มองระยะไกลจะทำให้คุณสูญเงินได้นะในเดือนนี้ นะคะเพราะฉะนั้นการระวังการตามใจตัวเองไว้ก่อน นะแล้วก็ใช้นะคะ ตามอารมณ์ ราชินี พระจันทร์นะคะราชินีใต้พิภพไฮพิเทศองค์นี้นักบวชหญิงเนี่ย ก็บอกได้ว่าถ้าคุณอารมณ์ดีนะบอกได้เลยว่า เงินของคุณนะแทบจะไม่ออกไปนะคะแต่ถ้าคุณอารมณ์เสียเมื่อไหร่ก็ต้องระมัดระวังการใช้เงินแบบนี้1ถ้วยให้คนอื่นมากเกินใช้ตามใจอารมณ์มากเกินใช้ความเป็นแม่ดูแลคนอื่นมากเกินไป นะคะมันเลยทำให้เกิด ความขัดแย้งกันสูงนะ เงินในเดือนนี้ที่บอกว่าให้ระมัดระวังด้วยอีกอย่างก็คือการขัดแย้งทางผลประโยชน์ นะคะ5ไม้เท้า ให้ยืมไปแทนที่คุณจะได้เงินคืนไวๆไม่นะคะ คุณต้องไปลงแรงในการเหนื่อยในการที่จะตามกลับมานะ ชาวลัคนาและราศีกุมเพราะฉะนั้นแล้วให้ยืมแต่พอดีดีกว่านะคะถือว่าทำบุญไปเลยทำทานไปเลยก็ได้นะหากคิดที่จะมูในเดือนนี้นะคะ1ไหว้พระแม่ธรณีนะคะ2ไหว้พระแม่อุมานะคะ ปางขี่เสือนะหรือ ไหว้พระแม่ลักษมีนะคะพระแม่โพธิ์ศพ นะ ทำให้คุณนะคะช่วย เสริม บารมีนะไปขอพรจากท่านนะคะไปถวาย สิ่งที่ท่านชอบนะคะหรือแม้กระทั่งตัวคุณอยู่ดีๆมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะถวาย สิ่งของอะไรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน ที่คุณนับถือนะคะหรือที่สิ่งที่แม่หมอบอกองค์ที่แม่หมอบอกเนี่ยก็ได้คุณก็เชื่อตามสัญชาตญาณตัวคุณนะคะแล้วก็จะทำให้คุณน่ะ ได้รับการอวยพรที่ดีกลับมาได้นั่นเองนะเดือนนี้นะคะ นอกจากมูอย่างนี้แล้วนะสิ่งที่ว่าคุณให้คนอื่นมากเท่าไหร่ เหมือนกับว่า เวลาคุณทำบุญคุณไม่หวังผลคุณช่วยเหลือคนอื่นคุณไม่หวังผลนะคะยิ่งคุณช่วยเหลือ ในแบบที่คุณไม่ได้ลำบากแต่คุณทำได้ด้วยความเต็มใจ นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรู้นะคะเรื่องการเงินทุนทรัพย์ดี หรือคำพูดต่างๆเนี่ย สิ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นการมูที่จะส่งผลให้คุณตอบแทนกลับมา ได้ดีมากขึ้นในเดือนนี้และในอนาคตต่อไปนะ เพราะความที่เป็นหนึ่งถ้วยนะคะมันจะต้องเป็นสิ่งที่คุณหยิบยื่นให้เขาก่อน นะแล้วเขาถึงจะหยิบยื่นกลับมาให้คุณ นะคะยิ่งให้ยิ่งได้นั่นเองนะ หรือแม้กระทั่งนะคะ บริจาค เสื้อผ้านะ สื่อนะสื่อในที่นี้คืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์นะคะให้กับเด็กที่ต้องใช้สถานที่ที่ต้องการต่างๆสถานศึกษาต่างๆเนี่ยเพื่อสนับสนุนความรู้นะคะ ก็จะทำให้คุณ ได้เห็นช่องทางต่างๆมีแนวทางต่างๆเสริมความปังให้ตัวเองมากขึ้นในเดือนนี้นั่นเองนะ ต่อมานะคะ ต้องบอกว่าในบ้านนะคะถ้า ตรงส่วนกลางบ้านนะคะมี ไฟที่มืดนะคะหรือมีน้ำรั่วน้ำซึมนะคะก็ ขอให้แก้ไขให้ดีนะระวังมีกลิ่นอับ นะคะมีกลิ่นอับในบ้านสร้างบรรยากาศมลพิษที่ไม่ดีก็จะทำให้การเงินของคุณติดขัดได้หรือแม้กระทั่งการงานของคุณติดขัดได้ดังนั้นแล้วนะ ดูแล ความสะอาดภายในบ้านนะคะให้ดี หน้าบ้านถ้าประตูติดขัดนะคะหรือแม้กระทั่งประตูรถนะหลอดไฟใกล้จะขาดแล้วแบบนี้นะคะหรือช่วงล่างน้ำมันรั่วน้ำมัน เบรกหรือเรียกว่าอะไรนะพวกหม้อนงหม้อน้ำอะตรงส่วนกลางรถอะแม่หมอไม่ได้ขับรถต้องบอกตรงว่าแม่หมอไม่ได้ขับรถเพราะฉะนั้นแม่หมอจะไม่มีความรู้ในเรื่องรถมากนักนะคะแต่บอกได้ว่าช่วงระหว่างกลางรถเนี่ยก็ขอให้ไปเช็คสภาพนิดนึงนะคะเพราะมันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบไฟระบบน้ำในรถอยู่นั่นเองนะคะก็แก้ให้เรียบร้อยเพื่อที่จะทำให้การเงินของคุณดีมากขึ้นนะคะการใช้ชีวิตราบรื่นทุกอย่างดีความมั่นใจดีแล้วจะดึงเรื่องราวดีๆกลับมาให้ชาวลัคนาและราศีกุมนะ ในเรื่องสุขภาพนะคะระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับอาการปวดท้องนะคะ ระบบฮอร์โมนเพศนะคะ ระบบน้ำต่างๆในร่างกายนะมีปัญหานะคะเบาหวานความมันไข เบาหวานความดันไขมันต่างๆนะคะ ก็ขอให้ควบคุมให้ดีเพราะอะไรหนึ่งคุณช่วงนี้คุณกินอาหารหวานอาหารมัน อาหารอร่อยอร่อยเยอะมากเกินไป นะคะ น้ำหนักขึ้น นะน้ำหนักขึ้นนะคะ 2ถ้าท่านไหนอยากมีบุตร ในเดือนนี้มีโอกาสสูงที่จะได้มีบุตร นะที่ Empress มานะคะ มาทั้ง1ถ้วยด้วยและ1เหรียญด้วยนะก็บอกได้เลยว่า เนี่ยโอกาสของคุณมาแล้วท่านไหนอยากจะมีบุตรในเดือนนี้คุณจะได้สมใจปรารถนาเลยนะแต่ท่านไหนที่มีบุตรยากนะคะแล้วไปทำกิฟต์ใช้ เรียกว่าอะไรเทคโนโลยีนวัตกรรมมาเนี่ยเดือนนี้คุณก็จะติดแล้วนะ เดือนนี้คุณติด นะคะได้มาเนี่ย ตามความเชื่อตามกำลังความสามารถของตัวคุณเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจให้ดีนะ ถ้าเป็นผู้หญิงถ้าท่านไหนที่โสดอยู่นะคะแนะนำว่าให้ตรวจสุขภาพนะคะเรื่องเกี่ยวข้องกับระบบภายในของผู้หญิงหน่อย นะคะ จะได้กันไว้ดีกว่าแก้เนาะ ระวังเรื่องอุบัติเหตุตกจากที่สูงไว้ด้วยนะคะ เพราะ บางทีคุณน่ะนอนไม่หลับด้วยนะคะขับรถต้องระมัดระวังเรื่องความใจร้อนนอนไม่หลับเครียด มีเรื่องเกี่ยวกับสภาวะระบบน้ำในร่างกายแล้วมันเกิดวูบ นะคะเรื่องเกี่ยวกับความดันต่างๆอย่างที่บอกมันจะทำให้คุณเกิดอุบัติเหตุได้ยังไงมันมี Tower มาแม่หมอก็ อยากจะเตือนไว้ด้วยความหวังดีนะคะ1ตกจากที่สูง2ขับรถให้ระมัดระวังเรื่องอาการวูบต่างๆนะ เนี่ย นะคะซื้อประกันอุบัติเหตุติดเอาไว้นิดนึงนะคะหรือตรวจสุขภาพโดยการที่ไปเจาะเลือดบริจาคเลือด ดูแลร่างกายของตัวเราเองหน่อยนึงนะคะจะช่วยได้นะ ต่อมาในเรื่องความรักนะคะคนโสดนะแม่หมอดีใจด้วยว่าเดือนนี้คุณจะไม่โสดแล้ว <laughs> แต่ต้องอยู่ที่คุณเลือกนะเพราะว่าสเปคของคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะคะ คนที่จะอยู่กับคุณได้เนี่ยเขาต้อง ยอมรับในความเป็นคุณ ยอมรับความอิสระของคุณยอมรับ ความเป็นตัวตนของคุณน่ะ นะและคนในอดีตนะคะต้องบอกว่าคนรักในอดีตความทรงจำในอดีตต่างๆที่แม่หมอเคยบอกอย่างที่บอกเนี่ย เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งนะคะมีอัศวินถ้วยมาคนคนนี้เป็นคนที่ ดีนะคนในฝันของคุณเลยนะเพราะว่าอาจจะเป็นรักแรกของคุณเลยก็ได้นะคะเข้ามานะเพราะฉะนั้นแล้ว ความรักครั้งนี้ แนะนำว่าขอให้ดูให้ดีๆดีกว่านะคะเพราะว่าคุณรักเขาเนี่ยแต่คุณก็ไม่ได้เดินออกไปบอกเขานึกออกไหม เมื่อมีโอกาสมามันมีไฮพิเทสมาคุณเป็นคนที่ไม่ได้แสดงออกทางความรู้สึกมากขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วรักใครก็ลองบอกดู ชอบเขาก็ให้บอกดูนะคะถ้าเขายังไม่ได้มีแฟน คุณก็ลองศึกษากันไปก่อนก็ได้นะถามว่าจะเจอกันได้ยังไง1นะคะงานเลี้ยงเพื่อนเก่า2ทางสื่อออนไลน์ นะ3ผ่านการผู้ใหญ่แนะนำนะคะผู้ใหญ่แนะนำมานะถ้าเป็นผู้หญิงที่มาเนี่ยจะมีผู้หญิงที่ทั้งเป็นรูปร่างผอมเพรียวขยัน ฉลาดนะคะและมีผู้หญิงในหุ่นที่อวบอ้วน อ้วนท้วนสมบูรณ์ด้วยนิดนึงนะคะ ผู้ชายก็เป็นไปได้นะ แบบนี้ยังไงก็ มีคนเข้ามาเยอะมากๆนะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาแบบ คอยดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะสนับสนุนคุณในทุกๆด้านดังนั้นแล้ว คนที่คุณไปชอบเนี่ยก็บอกได้ว่า คุณก็ต้องไปแย่งกับคนอื่นเยอะ คู่แข่งคุณเยอะ ไม่ได้แย่งอะเชื่อว่าคู่แข่งคุณเยอะนะคะ ส่วน ตัวคุณก็ไม่เบาเนื้อหอมเหมือนกันนะคะเขาเข้ามาหาคุณเขาก็จะมีท่าทีในการมองและ ว่า เอ้ย คุณโสดจริงหรือเปล่า คุณมีเจ้าของไหม นะคะ เขามาจีบคุณเยอะๆเนี่ย เขามาจีบคุณเยอะๆคนเขามาจีบคุณเยอะๆเนี่ย เขาเหมาะสมหรือเปล่าแบบนี้นะบางทีการที่คุณเดินเข้าไปบอกก่อนบ้างอะไรบ้างหยอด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 ดูท่าดูทางแล้วก็ ค่อยพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปแม่หมอก็แนะนำนะบางทีมันต้องแบบ ปุ๊บปั๊บ รักกันเลยในแบบนี้นะคะต่อมาคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะในเดือนนี้เนี่ย อะไรที่มันไม่ชัดเจนนะคะคุณจะได้รับความชัดเจนมากขึ้น นะความที่มี Tower มานะคะสิ่งที่คิดว่ามันจะไม่แน่นอนนะคะอาจจะเป็นไปไม่ได้หรอกว่าเขาจะชอบเราอยู่ดีๆคุณจะได้รับข่าวว่าอ้าวอยู่ดีๆเขาก็ชอบคุณเหมือนกัน นะคะ แต่ถามว่าคุณจะพร้อมเปิดเผยไหมยังนะ คุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยออกไปในตอนนี้นะคะหรืออีกอย่างนะ คนที่เข้ามาเนี่ยคุณมารู้ทีหลังว่าอ้าวเขามีครอบครัวอยู่แล้วอะ มีคู่อยู่แล้วอะ มีเมียอยู่ที่บ้านพร้อมกำลังตั้งท้องอยู่ด้วยแบบนี้นะคะ อย่าใจอ่อนนะอย่าใจอ่อนไปเชื่อหลงคารมเขานะคะชาวลัคนาและราศีกุม เดี๋ยวคุณจะกลายเป็นคนที่เป็นมือที่3เข้าไปทำลายครอบครัวเขาได้ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ตั้งใจก็ตามนะคะ แต่ถ้าเกิดดูแล้วทุกอย่างสืบหมดแล้วนะคะว่า เขาคนนี้นะ เป็นคนที่ไม่ได้มีเจ้าของนะคะไม่มีใครเป็นแฟนโสดจริงๆอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์แม่หมอแนะนำเลยเพราะว่าคนคนนี้เขาดีมากๆฐานะก็ดี หลายๆอย่าง perfect ด้วยตัวของคุณเองนะคะแต่ทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่คุณตัดสินใจไม่ว่าคุณจะตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์อย่างไร แม่หมอ ถือว่าการตัดสินใจนั้นดีที่สุดแล้วนะคะขอโทษทีไพ่มันปลิวออกมา2ใบเลยเนี่ยถ้าเกิดคุณเลือกที่จะ ยุติความสัมพันธ์อ่ะก็บอกได้ว่า ถ้าคุณเลือกที่จะยุติความสัมพันธ์ตรงนี้ไม่อยากพัฒนาไปต่อ ก็ได้นะเนี่ย Six of Swords ที่ ปลิวออกมาเมื่อกี้นะคะก็จะช่วยให้ คุณเลือกที่จะตัดสินใจได้ด้วยตัวของคุณเองเลยไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนนะความเจ็บปวดหลายๆอย่างที่คุณยังกังวลกับคนเก่ามานะที่ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนอะ ในเรื่องความรักอะแม่หมอก็บอกได้ว่า ปล่อยวางมันไปเถอะนะคะแล้วก็กล้าที่จะ เริ่มต้นความรักใหม่นะคะจะดีที่สุดนะ มันไม่เสียหายที่คุณจะมีความรักใหม่อีกครั้งนะคะไม่ต้องไปกลัวนะ ต่อมาคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะคะ 1 บางท่าน นะคะ แต่งงานกันเงียบๆนะได้รับข่าวดีได้รับข่าวมงคลอยู่ดีๆปุ๊บปั๊บสายฟ้าแลบไปบอกกับที่บ้านว่าเอ้ยหนูจะแต่งงานแล้วนะ หนูไปจดทะเบียนสมรสมาแล้วนะผูกข้อไม้ข้อมือเข้าพิธีกันพร้อมเลย นะคะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะโดยที่ ไม่ได้บอกใครเป็นงานเงียบๆงานเล็กๆนะคะบอกแค่แบบ ผู้ใหญ่รับรู้อะเหมือนกับถ้าคุณจัดนะถ้าคุณจัดแต่ถ้าคุณไม่ได้จัดเนี่ยคุณก็ตัดสินใจปุ๊บปั๊บจดทะเบียนสมรสกันเลยนะคะ เพราะว่า1พอใจพึงพอใจทั้งสองฝ่าย2คือ มีบุตรแล้วอะ มีลูกแล้วอะบอกใครไม่ได้นะคะ แล้วก็คบกันมาหลายปีมันมาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย กลัว จะมีเรื่องมือที่3เข้ามาแย่งไปแบบนี้นะคะ มีลูกแล้วมีอะไรแล้วก็เลยแต่งซะเลยอยู่กันมานานแล้ว ยังไงก็ พัฒนาไปได้ด้วยดีนะคะ คุณจะได้รับข่าวใหม่ๆสิ่งใหม่ๆถ้าท่านไหนเนี่ย รอคอยข่าวมานานอย่างที่บอกเลยรอมานานว่าเขาจะขอเราแต่งงานไหมนะคะ1ถ้วยมานะ1เหรียญมานะคะ The Empress มา แต่ง อยู่ดีๆมาแบบปุ๊บปั๊บแบบ Tower แต่งนะคะเพียงแต่ตัวคุณจะเลือกตัดสินใจแต่งหรือเปล่า เท่านั้นเองนะ เพราะอะไรเพราะคุณยังรู้สึกว่า เฮ้ยคุณอยากจะทำงานคุณอยากจะมีเรื่องราวอะไรทำมากกว่านี้นั่นเองนะแต่ในเดือนนี้ถ้าท่านไหนที่แต่งงานแล้วนะคะ1มีบุตรนะคะ2ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ในการคิดถึง อดีตหรือจินตนาการไปก่อนนะคะกลัวว่าจะผิดหวังในแบบในอดีตที่ผ่านมาเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมามันเลยทำให้กลายเป็นคิดไปเองพานไปทะเลาะกันเนี่ยระวังมันจะลุกลามใหญ่โต นะคะ อย่าเพิ่งระแวงกันไปก่อนพูดคุยกันดีๆนะ ความรักจะได้พัฒนากันไปอย่างยั่งยืนยาวนานนะคะ บางท่านนี้ได้ไปเที่ยวไกลๆไปรำลึกความหลัง ฮันนีมูนย้อนหลังได้ด้วยนะ เรามาดูกันซิว่า Romance Angel นะคะต้องการแนะนำและบอกอะไรชาวลัคนาและราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้าง ใบแรกนะคะ engagement เห็นไหมการมั่นหมายมานะคะความสัมพันธ์นะคะพัฒนาขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ นะท่านไหนที่ โสดคุณก็จะมีคู่ในเดือนนี้นะคะ คนที่กำลังไม่ชัดเจนก็พัฒนาขึ้นมา อีกระดับหนึ่งนะคะได้ชัดเจนมากขึ้นกับตัวเองนะคนที่มีคู่อยู่แล้วยังรอการแต่งงานก็ได้มั่นหมายในเดือนนี้พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะคะสุขภาพก็ดีด้วยนะพัฒนาขึ้นมาในทุกแบบเลยนะคะใบต่อมาคือ release your ex นะคะปล่อยวางเรื่องราวในอดีตซะ นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเรื่องเงินสุขภาพหรือความรักนะคะไม่ต้องไปกังวลมันผ่านไปแล้ว มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นปล่อยวางไปเริ่มต้นเรื่องราวใหม่ๆนะคะ ด้วยมือของคุณเองใหม่ได้ในวันนี้นะคะ และใบสุดท้ายนะคะ Worth Waiting for นะคะ ในทุกๆสิ่งที่คุณทำนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเรื่องเงินหรือความรักนะคะ คุ้มค่าแก่การรอคอย นะ ความรักครั้งนี้ของคุณก็คุ้มค่าแก่การรอคอยนะ เงินของคุณ งานของคุณ ที่ได้ลงทุนลงแรงทำไป คุณจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าในการลงทุนของคุณกลับมา สุขภาพก็เช่นเดียวกัน นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะ หรือส่งของขวัญส่งดาวนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอใน Facebook ใน YouTube หรือหมอดู .com หรือช่องทาง TikTok ต่างๆ ก็ได้ด้วยเช่นกันนะ ยังไงก็ขอให้เดือนแห่งความรักของชาวลัคนาและราศีกุม ในปี 2566 นี้ และเป็นเดือนเกิดของชาวลัคนาและราศีกุมด้วยนะคะ ให้มีแต่เรื่องราวดีๆ มีความรักรายล้อมรอบตัวคุณในทุกๆวัน นะ ความรักผลิบานเป็นสีชมพู แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ